สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง TikTok Affiliate หรือนายหน้า TikTok กันนะครับ
TikTok ที่ต้นกำเนิดในประเทศจีน คือแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ โดยเริ่มต้นให้บริการตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน 2559 มีจุดประสงค์ในการสร้างพร้อมเผยแพร่วิดีโอความยาวสั้นๆ บนโลกออนไลน์เพื่อให้ผู้คนสนใจเข้ามารับชมกัน ซึ่งภายในแอปพลิเคชันนี้มีทั้งเสียง ภาพ กราฟิกต่างๆ ช่วยให้ผู้คนเข้ามาเกิดความสนุกสนานไปพร้อมกับการตกแต่งคลิปวิดีโอของตน ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้ที่เข้ามาชมแพลตฟอร์ม TikTok คือผู้ที่สนใจความบันเทิงเป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันกับผู้ใช้งานบางกลุ่มก็ใช้บริการเพื่อสร้างสรรค์อื่นๆอีกด้วย สถิติผู้ที่ใช้งาน TikTok นั้นจะอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีอายุ 16 ปี ถึง 24 ปี หรือ Gen Z ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ที่สุดแล้วที่เข้ามาใช้บริการแพลตฟอร์มนี้ ปัจจุบันเปิดให้บริการมาแล้ว 155 ประเทศ
นะครับ คือการ ตลาดในรูปแบบหนึ่ง ที่เราเพิ่มตะกร้าสินค้าลงไปใน Affiliate ลงใน TikTok Shop ของเรานะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มตะกร้า สินค้าเข้าไปในคลิปวิดีโอของเราเพื่อโปรโมทสินค้าได้ทันที และเมื่อขายได้เราจะได้ค่านายหน้าหรือค่าคอมมิชชั่นตามเปอร์เซ็นต์ที่ร้านค้านั้นกำหนดนั่นเองนะครับ
ปัจจุบันการสมัครนายหน้า TikTok หรือว่ากันด้วย TikTok Seller นั้นมีขั้นตอนที่ง่าย เนื่องจากก่อนหน้านี้จำเป็นที่ต้องมีผู้ติดตามมากกว่า 1,000 คน จึงจะสามารถเปิด TikTok Shop ได้ แต่ตอนนี้ต่อให้คุณไม่มีผู้ติดตาม คุณก็สามารถเป็นนายหน้าได้ทันที เพียงคุณแค่โหลด TikTok Shop Seller มาเชื่อมกับ TikTok ของเรา ก็สามารถเริ่มขายสินค้าและติดตะกร้าเพื่อเป็นนายหน้าได้ทันที
ขั้นตอนสมัคร TikTok Shop มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะครับ 1. โหลดแอป TikTok Shop นะครับ 2. ลงทะเบียนด้วย Account ของ TikTok ของเราครับ 3. กดยืนยันสิทธิ์ครับ 4. กรอกรายละเอียดข้อมูลให้ครบถี่ถ้วนและอัปโหลดรูปบัตรประชาชนนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับว่าเราสมัคร TikTok Shop แล้ว ขอบคุณครับที่มาดูจนจบครับ